One day with ผมครับผมไปเข้ายิมนะครับ เข้ายิมเสร็จเราจะไปอัปเดตเรื่องบ้านนะเราก็จะมีสัมภาษณ์จอนนี่นะพูดได้เต็มปากเลยนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้อาบน้ำครับ ใหญ่อลังการมันต้องเปิดให้สุดให้มันต้องมีแบบราศีให้มันใหญ่
ไม่เอาสิคะเราไม่เลียนแบบอาจารย์สิคะ
ฮะจินตนาการมาอย่างหนึ่งวาดมาออกแบบมาอย่างหนึ่งแล้วทำออกมาจริงเนี่ยมันอาจจะ ไม่เป๊ะเฮ้ย นี่เพื่อน
อ๋อไม่ได้เจอเพื่อน
ไปอยู่เกาะไปไปติดเกาะมานาน
ก็ที่ส่งให้อ่ะ
ไม่ได้อ่าน Hello Good morning นะครับ Good morning ทุกคนเลยนะครับ ที่กำลังดูอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสิบห้านะครับ วันนี้อยากที่จะลอง vlogging ครั้งแรกนะครับ ในการ พูดคุยอยู่คนเดียว แล้วก็ ทำอะไรอยู่คนเดียว แปลกๆมากเลยลองดูครับ นี้มีไปเข้ายิมนะครับ เข้ายิมเสร็จปุ๊บ เราจะไปอัปเดตเรื่องบ้านนะครับ ว่าตอนนี้เขาก่อสร้างแล้วก็ไป ตกแต่งบ้านไปถึงไหนแล้ว interior ไปถึงไหนแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตอนช่วงเย็นเนี่ย เราก็จะมีสัมภาษณ์กับจอนนี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องครบรอบหนึ่งปี Raptor นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันดีกว่าเนอะว่า มันเป็นยังไงบ้าง One day with ผมครับผม ตอนนี้ยังยังไม่ตื่นดีนะครับ แต่ก็ โอเค เดี๋ยวค่อยๆตื่น ฟิว เสร็จธุระทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนเช้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ยิมนะครับ วันนี้นะครับ สถานที่เราต้องไปก็สุทธิสารครับ สุทธิฐานเพลย์ฟิตเนส โอเค ถึงแล้วนะครับ ยิมของเรา ครับผม ผมตอบแล้วก็พูดได้เต็มปากเลยนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้อาบน้ำครับ อาบน้ำเมื่อคืนแล้วฮะ เพราะฉะนั้นตอนเช้ามันก็ไม่ต้องอาบเรามาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเสร็จยังไงมันก็เหงื่อมันก็ต้องมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายก่อนกลับบ้านอาบน้ำแล้วก็ไปทำธุระนะครับ ถ้าไม่งั้นวันหนึ่งนี่อาบน้ำสามรอบครับ โอเค you understand ตั๊กแตน ยังไงพี่ทำไมให้ลูกศิษย์มาก่อน
นัดกี่โมงนัด
ฮะ
นัดแปดโมงครึ่ง
อ้าวเหรอ อันนี้กี่โมง
เจ็ดโมงครับ คุณมาเร็วกว่ากำหนดครับ
อ่า
มาเต็มมาเต็ม
เจอแล้วนะครับเจ้าของสติ๊กเกอร์นะครับ สำหรับกอริลล่านะครับ ทีม นะโหดจะเทรนเนี่ยโหดอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบพวกซาดิสนิดๆต้องเห็นคนทรมานชอบยิ้มเนี่ยหลังกล้องยิ้มใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ได้ยิ้ม โอ้ยสูสีเลยหลุย
แม่งดิ
ไม่ต้องเป็นดาราแล้วหลุยอะไม่ต้องเป็น
ดูดิ มันดูถ่ายคนเดียวไม่รู้เรื่องอ่ะมันยืนข้างๆแล้วแม่งแบบ ร้อยเก้าสิบร้อยแปดสี่
ร้อยแปดสี่อายุล่ะ
อายุยี่สิบเจ็ด เอาเท่าไหร่อย่าไปเล่นกับเขาดิเท่าไหร่ สวัสดีครับ คิงคองเนี่ย เห็นไหมฉายาคิงคอง วันนี้โอเคเนาะแรงตกไหมแรงตกนิดหน่อย
นิดเดียว
นิดเดียว
ไม่ตกมาก
ไม่ตกมาก เรียบร้อย พี่โน้ตขอบคุณครับ See you Thank you
เวลาเดิมเนาะ
พรุ่งนี้เวลาเดิม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ สิบโมงแล้วครับกลับบ้านอาบน้ำ แล้วก็รับนุ่น ครับผมไปดูบ้านกันบ๊ายบาย
เดี๋ยววันนี้นุ่นจะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องบ้านกันนะคะ แล้วก็เย็นนี้หลุยมีโปรโมทครบหนึ่งปี คอนเสิร์ต raptor นะคะ เราก็จะได้เจอจอนนี่ ซึ่งไม่ได้เจอจอนนี่ตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วนะคะ ทาปากรอได้ไหม ก็เสร็จแล้วค่ะ ทาปากเราเรียบร้อย แล้วคุณสก็อตก็ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ
นั่นไงงานเข้าเลย
เสร็จยังคะ
เสร็จตั้งนานแล้ว
โอ
ตะกี้รอนุ่นอยู่
้ นุ่นทำอะไร
ฮะ มัวแต่แต่ง
อุ้ยจะถ่ายน้ำหอมมาทำไมเนี่ย
ฮะ
ถ่ายน้ำหอมมาทำไม
เดี๋ยว คนงานเขาจะได้ชอบ
คิดว่าบ้านจะเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยใกล้เสร็จแล้ว
เหรอ ใกล้แต่แล้วเหรอ อ่ะไปดู
คนเขาจะบอกว่าใกล้เสร็จแล้วทุกทีอ่ะใกล้เสร็จแล้วครับ
ไปดูเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไอ้ ถึงแล้ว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 
คือตั้งแต่ทำบ้านมาดูบ้านน้อยมาก มีแต่คุณสก็อตที่มาดูช่างนะคะ วันนี้เราก็เลยจะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เห็นเขาว่าบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่ะ
จริงไหมไม่รู้
ไม่ได้ใกล้เสร็จหมายถึงว่าเสร็จนะแต่ว่ามี
เสร็จตรงไหนดีกะครัวนุ่นเสร็จยังอะครัวนุ่นครัวไทยนุ่นเสร็จยัง
ทำไมทำไมถึงเป็นครัวไทยนู่นน่ะครัว
ก็ว่าว่านุ่น
ไทยเราวะแล้วก็ครัว
ก็ว่าเพราะว่านุ่น อยากทำอาหารไทยไง
อ๋อ
นุ่นคาดหวังกับครัวไทยนุ่นมากไง
ก็ มันก็เป็นบ้านเรานั่นแหละมันไม่ใช่ส่วนไหนของใครเป็นยังไงไม่ได้แยกสัดส่วน
ไม่ได้พูดว่าแยกนะแต่ท้ายบอกว่าครัวนุ่นไง
ครัวนุ่น อืมโอเคครัวนุ่นครับ
อ้าว คิดถึงบ้าน ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ยังอยู่เลย
เฮ้ย เสร็จแล้ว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 ใกล้แล้วใกล้
ไหน หัวทานข้าวกันอยู่เลย
กินข้าวเที่ยงกันอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ ทานข้าวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่โห
ใกล้เสร็จแล้วเห็นไหม
อันนี้เป็นครัวฝรั่งนะคะ อันนี้ หินอ่อนขึ้นหมดแล้ว
เปิดไม่ได้เปิดได้
เหลือ ใส่ตู้เจาะซิงค์ เป็นฝั่งห้องนั่งเล่น ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนของบ้าน
นี่คือประตูทางเข้าครับ
<laughs>
เวลาเราเข้ามาเราก็เข้าจากตรงนี้เข้ามาปั๊บปึ้ม
อ่า
นี่คือที่นำเสนอเลย
แล้วไหนดูภาพ
มันต้องใหญ่อลังการมันต้องเปิดให้สุดให้มันต้องมีแบบราศีให้มันใหญ่
ไม่เอาสิคะ เราไม่เลียนแบบอาจารย์สิคะ
ฮะ
ตรงส่วนนี้เป็นอะไรอะคะเป็นเป็นประตูทะลุไปเหรอคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะว่าใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นฉลุ ฉลุเราก็ต้องทำออกมาฉลุให้มันเหมือนข้างนอกถามหลุยเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปถ่ายอย่างอื่นแล้วจะถามไปเพื่อ
ไร้สาระ
เออก็ใช่ใช่ไหมคนถาม <laughs> ตรงนี้จะเป็นฉลุฉลุนี่คือทางเข้าอ่าเราเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กแต่ว่านี่คือยังไม่จบแต่ว่ามันอย่างน้อย บ้านหลังนี้เราก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรตู้เก็บของที่จะอยู่ตามข้างหลังหรือว่าตรงโต๊ะนู่นนี่นั่นนะครับตู้นี่คือตู้เก็บของที่เราออกแบบนะครับนี่เลย
โห
ตู้เก็บของได้เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สี่เสาสีนี้
นี
ตรงนู้น่
นี่ก็เก็บได้
ขวาอีกอันหนึ่ง
ดีงาม
นี่ใช่แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง นี่ เพราะฉะนั้นเก็บได้เยอะอย่างที่
โห
คุณนายเขาต้องการ
มีภาพตัวอย่างไหมคะ
กัน ภาพตัวอย่างของ
ของตรงเนี้ยค่ะส่วนเนี้ย
อ๋อตรงนี้ ได้ครับภาพตัวอย่างครับ เป็นไงครับแตกต่างไหม
สวยงาม
สวยงามแตกต่างกันมากแต่ว่าคือยังไม่ยังไม่เสร็จ
นี่คือที่บอกว่าเป็นตู้เก็บของให้นุ่นน่ะเหรอ
ใช่นี่ก็คือเป็นตัว layout ที่เราทำไปก่อน
เฮ้ยดีอ่ะคิดถึงใจของผู้หญิงอ่ะ
มีทั้งสี่ฝั่งคือฝั่งนี้ฝั่งโน้น โน่นโน่น เยอะแยะอยากเก็บของอยากเก็บ
คือสวยแน่ๆว่างั้น
ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เพราะบางครั้งเรา จินตนาการไปอย่างหนึ่งวาดมาออกแบบมาอย่างหนึ่งแล้วทำออกมาจริงเนี่ยมันอาจจะ ไม่เป๊ะ เราก็พยายามที่จะมาคุมงานตลอดเพื่อที่จะให้มันเป๊ะ
บ้านพี่หลุยเหล็กเยอะเหรอคะ
ไม่ครับ
งานเหล็กเหรอคะ
งานเหล็กไม่เยอะครับถ้าเป็นบางส่วนเท่านั้นที่จะเป็นเหมือนตัวโครงสร้างนู่นตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้มันรู้สึกแมนๆนิดๆนี่แล้วกันครัวของคุณนุ่น
อ้าครัวไทยของนุ่น
เฮ้ยหรือว่าเราจะยังไม่เปิดดี แอนแอนแทน
ก็ให้ดูแต่ว่าไม่ให้ดูในในแบบ ทรี ดี ที่เราได้
อันนี้คือดีไซน์ของหลุยเอง นะฮะเวลาเราจะมาเปิดเราเราเราจะมาเปิดไฟตอนเช้านั้นเราก็หยิบอันนี้มาแล้วเราก็
โอ๊ย สงสารนุ่นเถอะ
ติ๊บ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 ปุ๊บ นี่ขนาดข้างหลัง อย่านะ งานประดิษฐ์ประดอยนะออกมาห้ามเห็นท่อบ้านหลังนี้จะไม่เห็นท่อจะมีเก็บทุก เห็นท่อลอยหรืออะไรอืมก็คือผ่าให้เขาผ่าเปิดแล้วก็ฝังข้างในครับแล้วก็
สำหรับคนที่ถามว่าไหนห้องป้าบุ๋ม
ผมอยู่ไม่ป้าบุ๋มอยู่ห้องนี้เขาจองไว้แล้ว
ป้าบุ๋มเอา
ไม่รู้เรื่องเลยพี่ป้าบุ๋มเอาอันนี้เอากระจก
ก็ ครัวของเรา ละเอียดไหมล่ะสก๊อตก็ละเอียดไหมล่ะเออ มาถึงก่อนเวลานะคะ เดี๋ยวรอจอนนี่มา ทำไมวะ
ตื่นเต้นทำไม อ่านี่ครูนี่ครูทั้งชั้นเลย
เออตื่นเต้นนะเราจะได้เจอแฟนคลับดูสิ แหมสบายสักพักหนึ่งหลับนะจะเผลอถ่าย เริ่มแล้วนะคะทุกคนเริ่มทำงานกันแล้ว
เราทำงานอยู่แล้ว
และและดูตื่นเต้น คือตอนนี้ ง่วง
เฮ้ย
อะไรคะเจอเพื่อนแล้วยิ้มอ่ะ
เพื่อน
อ๋อไม่ได้เจอเพื่อน
ไปไปติดเกาะมานาน
เหรอ คุณจอนนี่คุณจอนนี่หายไปไหนมาคะช่วงโควิด
อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ไม่ค่ะอันนี้นุ่นหลุยค่ะ channel
อ๋อนี่ Oh shit
น่ากลัวไหมน่ากลัว
คุยสิบห้านาทีกลับ
คุยกันเองนะ
เออคุยกันเองคุยกันเองนะ
จริงเหรอ
จริง
จริง
แต่ว่ามีสคริปต์นิดหน่อยบีบไหมบีบไหม
บีบเลยบีบเลย
ก็ที่ส่งให้อ่ะ
ไม่ได้อ่าน
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
ทักทายครับวันนี้เรากลับมาไลฟ์ครบรอบหนึ่งปี เป็นไงบ้างครับหนึ่งปีทำอะไรมาบ้างครับที่ผ่านมา
ก็อายุเพิ่มขึ้น
เดี๋ยวก่อนหนึ่งปีที่แล้วเราไปทำอะไรนะ
เออเบาเบาเสียงเอฟเฟกต์เลย
คอนเสิร์ตไงคอนเสิร์ตไง
ชื่อก่อนเอฟเฟกต์ดังมากเลยตกใจ
ก็ก็คือครบรอบหนึ่งปี ครับขอโทษนะครับเอฟเฟกต์ของพี่นี่คือมันมาจาก เก้าสิบ ด้วยป่ะฮะ ปีที่แล้ววันนี้เราก็ไปอ่าไป เล่นคอนเสิร์ตกันที่ Impact Arena กับจอห์นนี่ก็จำชื่อคอนเสิร์ตได้ไหม
อ่า
จำได้
จำอ่าพูดดิ
ยี่สิบห้าปีไม่มีเกรงใจ อ่าครบรอบ
โอเคครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันของผมแล้วกันเนาะตามติดตามผมไปทั้งวันแล้วก็ได้เห็นว่าช่วงนี้ผมใช้ชีวิตยังไงทำอะไรบ้าง เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยครับตอนที่ให้คำให้สัมภาษณ์อยู่นี่ก็จะหลับแล้วฮะหลับคาโซฟาเลยแล้วกัน แต่ก็ทำไม่ได้ ตอนนี้ก็ มีคน say bye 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 โอเค good night นะครับ good night ทุกคนนะครับ see you later นะครับ แล้วก็ ลูกอีกตัว อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ นอน โอ้ยหลับสบาย good night ทุกคนก่อนลง good night ทุกคน
ใคร
เอา